222 คือรหัสจักรวาลนะคะคืออะไรคะอาจารย์บัวนั่งสมาธิเมื่อกี้นี้ขอปัญญานะคะเพื่อจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับกัลยาณมิตรเพื่อนๆทุกคนนะคะขึ้นมาเห็นเลขเลยค่ะ3ตัวเรียงติดกัน222นะคะโฟกัสที่เป้าหมายของเรา นะคะโฟกัสอย่างไงคะอาจารย์ขานะคะบ้านเลขที่หนูก็ตอง2ค่ะ222หนูเห็นทะเบียนรถบ่อยมากเลยค่ะนะคะโดยบังเอิญนะคะทะเบียนอะไรลูก222ค่ะนะคะหนูเห็นเวลาบ่อยมากเลยค่ะ 22.22 อย่างนี้เป็นต้นนะคะเลขนี้นะคะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับพลังงานนะคะ ให้เรารู้ว่านี่คือไกด์นำทางเรานี่คือเข็มทิศนะคะให้บอกเราว่านะคะคุณนะคะอยู่ในลูกของตัวเอง ฟังเสียงตัวเอง แล้วก็จิตใจตัวเองว่าถ้าคุณเจอเลขเหล่านี้แล้วนะคะ อยู่ในรูปของตัวเองโฟกัสที่เป้าหมายที่เราต้องการเลยเราต้องการอะไรณตอนนี้นั่นคือคุณกำลังโดนบททดสอบนะคะบททดสอบนั้นที่เข้ามาฉุดลั้งดึงขาไปนะคะแยกซ้ายแยกข้างหน้าโดนหมาเห่านะหมาเห่าอู้อย่าไปทำเลยนะคะจะไปขายไข่ได้นะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เจอหมาเห่าแล้วฉุดหลังขึ้นมาแบบนี้เป็นต้น นะคะโอ้ยอย่างเงี้ยนะคะ มันขายมันก็ทุนจมนะเองมันทำไม่ได้เราเองมันไม่เหมาะอ่ะเขาไม่เห็นเขาไม่รู้เขาไม่ผิดนะคะแต่เขาบอกเราด้วยเขาหวังดีนะคะขอบคุณค่ะใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วก็กด83ตัวนะคะเพื่อรับพลังงานนะคะพลังงานนะคะด้านความมั่งคั่งร่ำรวยจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะเมื่อคุณเห็น22คุณรู้เลยว่าคุณต้องอยู่กับจิตของคุณอยู่กับเทวดาประจำตัวคุณอยู่กับครูครูบาอาจารย์ของคุณที่คุณศรัทธา นะคะเพราะว่ามันจะมีมาบททดสอบ หมาเห่า จระเข้แยกเขี้ยวข้างหน้าพอแยกเขี้ยวยังไม่ได้กัดนะแง่ขึ้นมาปุ๊บ คนที่จิตใจที่ไม่เขาเรียกว่าไม่แข็งแกร่ง ขาดสมาธิ นะคะจิตวอกแวกจิตลวนเลง่ายนะคะเดี๋ยวเอาไม่เอาเดี๋ยวงุนหงิดเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวดีใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ต้อมนะคะสวัสดีค่ะนะคะแบบนี้พอมาเจอเสียงหมาเห่า ข้างๆบ้านรอบตัว นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะทักท้วงเราทำอะไรช่องทางหนึ่งธุรกิจนะคะที่เราเห็นว่าขุมทรัพย์แต่เขาบอกว่ามันไม่ดีหรอกลูกเองจะไปขายใครได้วะฮะเศรษฐกิจแบบนี้ อย่างเงี้ยทักท้วงเราต่างๆนะคะหรือกำลังส่องเราอยู่มึงทำอะไรของมึงว่ามึงบ้าอะไรอยู่เนี่ยทักท้วงเราแบบ นะคะนั่นคือเขาเรียกอะไรบททดสอบ ให้คุณไปต่อ ไปต่อลูกนะคะให้อย่าเอาหูของเรา นะคะไปไว้ที่ปากชาวบ้าน ย้ำอย่าเอาหูของเราไปไว้ที่ปากชาวบ้าน ปากคนอื่นหูให้ติดกับตัวให้ติดกับหัวใจ ฟังเสียงหัวใจว่า เราจิตตั้งต้นเราต้องการอะไรเราโฟกัสอะไรอยู่ ปรารถนาอะไรอยู่ แบบนั้น นะคะที่เราขอพรที่เรานั่งสมาธิ ให้อยู่ในลูกของตัวเอง แบบนั้น นะเพราะทุกขณะจิตคุณเจอหมดนะคะ เจอบททดสอบหมด อาจารย์ก็เจอ นะคะอาจารย์ก็ไม่สนใจ นะคะไม่สนใจหูของเราอยู่กับตัวเราอยู่กับจิตของเรา เรารู้ว่าเราต้องการทำอะไร ไปต่อด้านดี นะคะไปต่อด้านดีโฟกัสที่เป้าหมายเขาไม่ผิดนะที่เขาทักท้วงเรา นะคะที่เขาห้ามเราเขาหวังดี นะคะแต่เขายังไม่เห็นในสิ่งที่เราเห็น โดยเฉพาะคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องพูดเยอะ นะคะไม่ต้องพูดเยอะเอาเงินยื่นให้พอ อาจารย์บัวเอาเงินยื่นให้พอพ่อกับแม่ตอนที่อาจารย์บัวเทนกฎจักรวาลใหม่ๆนะคะ แม่อาจารย์บัวก็ไม่เข้าใจ พี่น้องก็ไม่เข้าใจ นะคะว่าทำไมอาจารย์บัวไม่ค่อยโทรหาพ่อแม่โทรน้อยมากนะคะโทรปุ๊บรีบวางสายอาจารย์ก็บอกว่าแม่ตอนนี้หนูกำลังเทรนกฎจักรวาลอยู่นะ แม่จะคุยอะไรกับหนูแม่คุยเรื่องบวกนะแม่ก็งงเรื่องบวกคืออะไรลูกเรื่องบวกคืออะไรคะ แม่ไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านไม่ต้องเอาเรื่องชาวบ้านมาให้หนูฟังนะแม่ แค่นี้แหละค่ะนั่นคือเรื่องบวกเอาแต่เรื่องดีๆนะแม่นะ แม่บอก ได้ นะจากนั้นอะไรคะ พอแม่โทรมาปุ๊บอาจารย์ก็ใส่แต่เรื่องบวกเลย โอ้ยแม่ แม่เนี่ยเก่งมากเลยเนี่ยแม่นั่งสมาธิได้ใช่ไหมแม่สวดมนต์แล้วใช่ไหมตื่นเช้าแม่ใส่บาตรแล้วใช่ไหมโอ้โหแม่สุดยอดเห็นไหมเดี๋ยวเทวดาเมตตาแม่เทวดาเอ็นดูแม่แล้วแม่จะมีเงินนะแม่จะขายของดีมากๆแม่ปลื้มเลย ใช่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 แม่ขายของดีขายของเกลี้ยงเลย นะเราเปลี่ยนเรื่องคุยพอแม่จะคุยเรื่องชาวบ้านปุ๊บอาจารย์เปลี่ยนเรื่องคุยใส่เรื่องบวก ใส่เรื่องบวกทันทีเลย